สวัสดีครับ กัมพูชา เตรียมบรรจุ กุนขแมร์ โบกตอ หมากรุกเขมร ในมหกรรมกีฬาระดับเอเชีย แคมโบเดียเน็ต ซึ่งเป็นสื่อของกัมพูชารายงานว่า กัมพูชาเตรียมบรรจุกีฬาพื้นบ้านแบบจัดเต็มในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเอเชียนยูธเกมครั้งที่สี่ในปี สองพันยี่สิบเก้า ที่กรุงพนมเปญ นายวัดจำเริญ เลขาธิการทั่วไปคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งกัมพูชาระบุว่าเป็นสิทธิ์ที่กัมพูชาจะร้องขอกับสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียในการบรรจุกีฬาเข้าไปในการแข่งขันเอเชียนเกมเยาวชน ซึ่งกีฬาที่จะเสนอบรรจุเข้าไปนั้นไม่ต่างจากการที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกม คือหมากรุกเขมร ศิลปะป้องกันตัวเขมร คือกุนขแมร์และโบกตอ โดยนายวัดจำเริญได้กล่าวว่า เราจะพยายามโน้มน้าวประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันและ โอ ซี เอ ผู้ควบคุมการแข่งขันนี้ให้ได้ เนื่องจากการตัดสินใจไม่ได้อยู่กับเจ้าภาพ อย่างไรก็ตามเจ้าภาพมีสิทธิประท้วงหรือผลักดันกีฬาใดๆที่มีศักยภาพ ไม่ใช่ว่าเจ้าภาพจะต้องทำตามทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจำเป็นต้องพยายามผลักดันและสื่อสารระหว่างเจ้าภาพกับเจ้าของเกมอย่างถูกต้อง ผู้บริหารโอลิมปิกกัมพูชายอมรับว่าไม่ง่ายนัก เนื่องจากกฎระเบียบของ โอ ซี เอ ไม่เหมือนซีเกมที่กัมพูชาประสบความสำเร็จในการบรรจุสามกีฬาดังกล่าวเข้าร่วมการแข่งขันได้ ทั้งนี้กัมพูชาแสดงความมั่นใจว่ากุนขแมร์มีสมาชิกมากพอที่จะเสนอเป็นกีฬาได้ แต่หมากรุกเขมรและโบกาตอร์น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรในการเข้าร่วมเอเชียนยูธเกม โดยนายวัดจำเริญกล่าวต่อไปว่ากุนขแมร์ไม่ได้เป็นห่วงนัก เพราะมีสมาชิกในเอเชียพอที่จะผ่านเกณฑ์บรรจุ แต่โบกาตอร์ยังมีสมาชิกน้อย มีเพียง สิบ ประเทศในอาเซียนเท่านั้น และในเอเชียส่วนมากหมากรุกอาจจะยากกว่า เรายังมีเวลาในการเตรียมตัว สำหรับเอเชียนยูธเกมจัดมาแล้วสองครั้ง คือในปี สองพันเก้า ที่สิงคโปร์ และปี สองพันยี่สิบสาม ที่นานจิง แต่ด้วยปัญหามากมายทำให้ศรีลังกา ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปี สองพันสิบเจ็ด ไม่ได้จัดการแข่งขัน และจีนซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่ สิบเอ็ด ก็ไม่ได้จัดการแข่งขันเช่นกัน ทั้งนี้เอเชียนยูธเกมหนล่าสุดที่นานจิงนั้น เน้นจัดการแข่งขันกีฬาสากลเป็นหลัก คือบาสเกตบอล สามคูณสาม ว่ายน้ำกีฬา แบดมินตัน ฟันดาบ ฟุตบอล กอล์ฟ แฮนด์บอล ยูโด รักบี้ ยิงปืน สควอช เทเบิลเทนนิส เทควันโด และยกน้ำหนัก จะสังเกตได้ว่า เจ้าภาพที่ผ่านมาไม่ได้มีการบรรจุกีฬาพื้นบ้านใดๆเข้าไปได้เลย มาดูประเทศที่ได้รับเหรียญรางวัลในสามชนิดกีฬานี้ ซึ่งจัดขึ้นที่ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา โดยเริ่มจากกีฬากุนขแมร์ อันดับที่หนึ่ง กัมพูชา สิบสี่ เหรียญทอง อันดับที่สอง เวียดนาม ห้า เหรียญทอง อันดับที่สาม ประเทศลาว ต่อมาเป็นกีฬาโบกาตอร์ อันดับที่หนึ่ง กัมพูชา แปด เหรียญทอง อันดับที่สอง เวียดนาม หก เหรียญทอง อันดับที่สาม อินโดนีเซีย สาม เหรียญทอง หมากรุกเขมร อันดับที่หนึ่ง ประเทศไทย สี่ เหรียญทอง อันดับที่สอง เวียดนาม สอง เหรียญทอง อันดับที่สาม กัมพูชา หนึ่ง เหรียญทอง หากมีการบรรจุกีฬาหมากรุกเขมร เข้าร่วมในการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนยูธเกมได้จริง ก็จะเป็นโอกาสประเทศไทยในการลุ้นคว้าเหรียญทองในกีฬาชนิดนี้ได้ด้วยเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ